เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงนะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเดวิดออนสตีนนั้นผู้สื่อข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษนั้นได้มีการระบุนะครับผมแล้วก็คอนเฟิร์มว่าทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ตกลงต่อสัญญาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปอีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็บวกออปชั่นเพิ่มอีกหนึ่งปีด้วยกันแล้วก็จะทำให้เจ้าตัวนั้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกินทศวรรษอีกต่างหากนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผมกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรที่ต้องบอกว่าณเวลานี้ดูจะสั่นคลอนเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความที่ยังค้างเติ่งอยู่แล้วก็รอการตัดสินอยู่หนึ่งร้อยสิบห้ากระทงด้วยกันนะครับแต่ทว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่ได้หวาดหวั่นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าได้ตกลงต่อสัญญาคุมทีมนะให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปอีกหนึ่งปีพร้อมออปชั่นบวกอีกสิบสองเดือนด้วยกันนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการรายงานของเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวชื่อดังจาก The Athletic เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับออนสตีนนะครับผมได้มีการคอนเฟิร์มผ่านทาง X หรือว่า Twitter นั่นเองนะครับโดยอ้างอิงจากรายงานของแซมลีผู้สื่อข่าวในต้นสังกัดต้นที่อยู่ต้นสังกัดเดียวกันนะครับที่เป็นคนข่าววงในของเรือใบสีฟ้าซึ่งหมายความว่ายอดกุนซือวัยวัยห้าสิบสามปีนะครับจะอยู่คุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อหลังจากจบฤดูกาลนี้และอาจจะอยู่จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด หากใช้ออปชั่นดังกล่าวนั่นเองนะครับทั้งนี้เป๊ปนะครับผมก็ได้เข้ามาเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบหก นะครับโดยที่เจ้าตัวนั้นพาทีมประสบความสำเร็จมากมายเลยนะครับด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงหกสมัย เอฟ เอ คัพ สองสมัยคาราบาวคัพ สี่สมัยนะครับผมแล้วก็ Community Shield สาม สมัยบวกกับ UEFA Champions League หนึ่ง สมัยนะครับผม UEFA Super Cup หนึ่ง สมัยแล้วก็ FIFA Club World Cup อ่า Club World Cup นะครับอีกหนึ่งสมัยด้วยกันนะครับซึ่งจะทำให้เจ้าตัวนั้นหลังจากที่ มีการคอนเฟิร์มเรื่องของการคุมทัพนะครับตั้งแต่ถึงปีถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งถ้าหากว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นคุมทัพต่อไปนะครับผมจนจบ หลังจากที่ต่อสัญญาใหม่เนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัวนั้นคุมทีมอยู่ถึงสิบเอ็ด ปีด้วยกันนั่นเองนะครับโดยที่สถิตินะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นตอนนี้นะครับพวกตัวของเขาเองคุมทัพเรือใบสีฟ้าไปแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ นัดด้วยกันนะครับพาทีมชนะได้ สามร้อยห้าสิบสาม เกมนะครับผมเสมอ เจ็ดสิบ เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ หกสิบเจ็ด เกมเท่านั้นเสมอ เจ็ดสิบ เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ หกสิบเจ็ด เกมเท่านั้นนะครับพร้อมกับยิงประตูได้ถล่มทลายมากเลยนะครับยิงไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ประตูและก็เสียเพียงแค่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ประตูเท่านั้นเองนะโอ้โหต้องบอกว่านับว่าเป็นข่าวดีของสาวกเรือใบสีฟ้าอย่างแท้จริงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายของแฟน แฟนๆทีมอื่นๆนั่นเองนะครับที่โดยเฉพาะแฟนผีแล้วก็แฟนหงแดงเน้นที่อยากต้องการจะลุ้นแชมป์นะครับในภายภาคหน้าแต่ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ยังไม่ได้ต้องการจะวางมือแต่อย่างใดแล้วก็ยังคงอยากจะคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปอีกสองปีด้วยกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนใสสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ